ผมกับลดาวันคบกันตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานกับคุณ ไม่ใช่แต่งงานแล้วไปมีชู้
ใช่ ฉันมีชู้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณไง
คลิปและรูปภาพทั้งหมดของกิรณาอยู่ในไอคลาวด์กับในโทรศัพท์ บอกเดชด้วยว่าให้ลบหลักฐานที่เกี่ยวกับกิรณาและพัฒนาออกให้หมด ห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาด ตรวจดูให้เรียบร้อยด้วย
ครับท่าน
ถ้าผมเป็นอะไรไป บอกเรื่องนี้แค่สลินกับอัคนี ผมฝากด้วยนะ
ท่านไม่ต้องห่วงครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด
ใช่บ้างนะ
น้อยหยิบได้ให้หน่อย
นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้คุณนาปักดอกปริชาติไม่ต้องดูแบบเลยนะคะ
ดอกปาริชาติเหรอ หรือว่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกัน เขาจะไปไหนของเขาอ่ะ
ถ้านี่อยู่ติดบ้าน
ฉันรู้สึกเพลียๆก็เลยไม่อยากออกไปไหน
ตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณแอบไปทำเรื่องเร็วๆลับหลังผมมานานแค่ไหนแล้ว
เลวเหรอ คุณจะโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะ สิ่งที่ฉันทำ ไม่ต่างกับที่คุณกับนางลดาวัลย์ทำ เลวพอกัน
คุณเข้าใจผิดแล้วนะ ผมกับลดาวันคบกันตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานกับคุณ ไม่ใช่แต่งงานแล้วไปมีชู้
ใช่ ฉันมีชู้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณไง ตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันมา คุณไม่เคยสนใจฉันเลย ไม่เคยรัก ฉันถึงต้องไปหาคนที่รักฉันไง
เอาล่ะ เราสองคนก็ผิดด้วยกันทั้งคู่ เรื่องหมอพัฒนาผมจะไม่โทษคุณคนเดียว เพราะผมเองก็เป็นสามีที่ไม่ได้ดีเลยนะ ตอนแรกที่รู้ ผมยอมรับว่าผมโกรธ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะมีทางออกที่ดีกว่าที่เราจะมานั่งทะเลาะกันแบบไม่จบไม่สิ้นแบบนี้
ทางออกอะไร
เราจะหย่ากัน
รักที่เกิดขึ้นในหัวใจมันเกิดขึ้นมา